ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเบนยิมก่อน เพลงนี้ We Will We Will Rock You เคยได้ยินไหมเคยไหมอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆดูสัญลักษณ์มือในรูปแล้วทำจังหวะตามนะคะ ไม่ต้องทุบโต๊ะครูแรงเดี๋ยวโต๊ะครูพังนะอ่ะ พร้อม เริ่ม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดู step ก่อนอ่ะยังไม่เริ่มนะอ่ะดูอ่ะ คนสามที สามรอบนะสามรอบ นะคะ การอะไรนะดังๆ การค้น ค้นหาในไหนคะใน Google คุณลุง Google ของเราสามารถค้นได้หลายแบบไหม สามารถค้นอะไรได้บ้าง เครื่องคิดเลขก็ได้มีอะไรอีก อุณหภูมิของแต่ละประเทศก็ได้มีอะไรอีก Google ทำอะไรได้อีก ข่าวสารต่างๆรูปภาพได้หมดเลยใช่ไหมคะสามารถกำหนดได้อีกว่าเราจะค้นรูปเมื่อกี่ปีมาแล้วก็สามารถดูรูปย้อนหลังได้ใช่ไหมคะอันนี้คือคุณสมบัติของคุณลุง Google อ่ะเดี๋ยวเด็กๆดูคลิปที่คุณครูจะเปิดให้ดูนะดูคลิปนะแล้วเดี๋ยวคุณครูถามดูคลิปก่อนนะคะดูคลิปก่อน ดูคลิปก่อนนะ
โอเล็กซ์เธอเป็นนักเก็บออมที่ดีได้ยังไงอ่ะ ซูมันมีวิธีที่ทำให้เงินทำงานให้กับเรา ไม่ใช่แค่เราทำงานเพื่อเงิน เอาล่ะ สมมติฉันมีสิบดอลลาร์และฝากหนึ่งดอลลาร์ไว้ในบัญชีธนาคารแบบนี้หลายปีเงินจำนวนนี้ก็จะเพิ่มจำนวนด้วยตัวมันเอง เราเรียกดอกเบี้ย ฉันเริ่มเข้าใจแล้วสิ เงินในบัญชีในธนาคารน่ะก็เกิดได้ด้วยเงิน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 ก็สร้างรายได้ถ้าเธอได้รู้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยนั้นเป็นรางวัลที่ได้มาพร้อมกับการฝากเงินฝากเงินของฉันก็ทำให้เพราะกำไรที่ได้จากการฝากมีวันดีๆก็เพราะว่าเงินนั้นเขาสอนให้เรามาเก็บออมเงินไว้ เก็บออมเงิน สำเร็จ เก็บออมเงิน สำเร็จ ฝากเงินอยู่ในธนาคารหากฉันต้องการทำความฝันให้รีบเสียได้ไม่ว่าเรื่องไหน ไม่ว่าจะต้องการอะไรไม่ต้องคิดเรื่องไหนก็ไปให้ไกลให้เห็นภาพวันที่ฝัน ด้วยความอดทนจะต้องมีรางวัลออมระยะยาวจะช่วยให้เป็นดังฝัน ถึงยังไงก็ขอให้คุณทำสิ่งที่อยากทำได้ยังยังพาเราให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ด้วยสิการออมเงินนั้นมีประโยชน์ต้องมีแผนไปด้วยจะคุยให้ฟังรับรองยังไงต้องเข้าใจแน่เครื่องมือนับรู้ราทุกสิ่งที่ได้มาจะทำยังไงเธอใครรู้ดูนะเก็บออมทุกสตางค์ทุกอย่างต้องอดทนไม่มีความวุ่นวายแค่มาไปแล้วนั่นไม่ก็ใช่ในแสนอะไรที่ประหยัดนะต้องใช้กันทำงานให้เธอต้องลองเก็บออมเงินสำเร็จ ลองคิดดูสิสมาธิดีมากไหม เก็บออมเงินสำเร็จ เงินที่หายากจะทำงานแทนคุณ ฉันรักและครอบครัวออมสินสิ่งที่ฉันได้จากการเก็บออมบัญชีธนาคารที่ถือไว้ใจไว้จะต้องเป็นที่ไหนที่สุดฉันฝากเงินไว้แล้วลองดูลองเอาไปเงินงอกเงยจะได้อนาคตสดใสเพราะเก็บออม ออมเงิน สำเร็จ ขอเปิดบัญชีออมทรัพย์ได้ไหมครับ
อ่ะจบไปแล้ว คุณครูถามหน่อย เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ การอะไรนะ การ การเก็บออมเงิน เออ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าการออมเงินคืออะไร หนูรู้ไหม เพื่อนบอกการเก็บเงิน ใช่ไหม คุณครูไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูว่าการออมเงินเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวครูจะให้ลงมือค้นคว้าเองนะคะ การออมมันคืออะไรนะ เพื่อนบอกว่าเก็บอย่างเดียว เอาเงินเก็บเงินไว้ใช่หรือไม่ เดี๋ยวลองไปค้นหาใน Google กันเองเอ่อคุณครู ให้หนูเข้า Google นะ ลองค้นหา แล้วใคร ที่ได้คำตอบแล้วยกมือได้เลยนะคะ ใครได้คำตอบแล้วยกมือได้เลยอ่ะเข้า Google ค้นหาได้เลย ใครได้แล้วยกมือตอบได้เลยนะคะ การออมเงินคืออะไรนะ การออมเงิน อ่ามีเพื่อนได้แล้ว จับใจความก่อนนะก่อน จับใจความให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตอบคุณครูนะ ดูความหมายให้ดีๆนะ อ่ามีเพื่อนได้แล้ว ตอบได้ไหมนี้
สร้างความมั่นคงในอนาคต มีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เช่น เจ็บป่วย หรือตกงาน โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น
อ่ะตอนนี้คุณครูถามถึงว่าการออมเงินคืออะไรถูกไหมคะ ใครตอบได้อีก การออมเงินคืออะไร อ่ะ การออมเงินคืออะไรคะ
การสะสมเงินทีละเล็กทีละน้อย ด้วยจำนวนไม่มากเป็นประจำ เช่น ทุกวันหรือทุกเดือนค่ะ
อ่ะการออมเงินนะ คุณครูพูดถึงการออมเงินอ่ะมีใครตอบได้อีกไหมตอบได้ไหมคะอ่ะการออมเงินคืออะไร อ่ะ
การออมเงินคือการ การออมเงินคือการจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่ง เก็บไว้ใช้ในอนาคตหรือเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
อ่า มีใครได้คำตอบอีกไหมคะ มีใครได้คำตอบอีกไหม อ่ะ ดังๆนะคะ อ่ะ การออมเงินคือ
การเก็บเงิน การเก็บเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ไว้ใช้ในอนาคต เพื่อความมั่นคงทางการเงิน มีเงินสำรองยามฉุกเฉิน
อ่า หนูได้คำตอบเหมือนเพื่อนไหมลูก ได้คำตอบเหมือนเพื่อนไหมคะ ได้ไหม การออมเงินคืออะไรนะ คือการทำอะไรนะ
เก็บเงินส่วนหนึ่ง
อ่า ก็คือแบ่งเงินส่วนหนึ่ง เอาไว้ทำยังไงคะ
ใช้ในอนาคต
อ่า ก็คือสะสมไว้ ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆ เคยออมเงินไหม หนูออมยังไงลูก
เอาใส่ในกระปุก
อ่า เพื่อนบอกว่าเอาใส่กระปุกออมสินไว้ มี มีวิธีอื่นไหม
เอาเอาเงินเก็บไว้ในธนาคาร
อ่า เพื่อนบอกว่าเอาไปฝากไว้ที่ธนาคารโรงเรียนของเราก็มีใช่ไหมคะ ธนาคารออมสิน มีวิธีอื่นอีกไหม
เอาไปฝากที่แม่
เอาไปฝากที่แม่ เพื่อนบอก อ่าเอาไปฝากที่แม่
ฝากไว้ที่โรงเรียน
อ่า มีวิธีอื่นอีกไหม
ฝากไว้ที่โรงเรียน
เอาไว้ไหนนะครับ
ฝากไว้ในธนาคารโรงเรียน
ฝากไว้ในธนาคารโรงเรียน
เก็บรวมกับพี่ครับ
เก็บรวมกับพี่ อ่า บุรพาเก็บไหม เก็บไว้ที่ไหน อ่า ไว้ในกระปุกออมสิน ส่วนใหญ่เด็กๆจะเก็บไว้ที่กระปุกออมสินกับธนาคาร อ่ะ ทีนี้คุณครูถามว่าหนูตอบคุณครูได้หมดเลยเมื่อกี้ คนที่คุณครูให้พูดอ่ะ คุณครูถามว่า แล้วเรารู้ได้อย่างไร ว่าข้อมูลที่หนูเห็นในจอคอมพิวเตอร์เนี่ย เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ มันเชื่อถือได้ไหมอ่ะ ดูยังไงอะลูก เออ ดูยังไงทำไมถึงเราจะรู้ว่าข้อมูลนี้น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ ทำไมเรารู้อ่ะ เราว่าคำตอบนี้มันถูกอ่ะ ดูจากอะไร เชื่อถือได้เลยไหมไหม เชื่อ เอ ไอ ได้เลยได้ไหม เออ แล้วทำไมหนูเชื่อล่ะ ว่ามันจะถูกต้อง อ่า หนูดูจากอะไร หนูดูจากอะไร อ่า มีใครรู้ไหมว่าเราดูจากอะไร ทำไมเว็บนี้มันเชื่อถือได้ เชื่อถือไม่ได้
ดูจากหน้าเว็บ
เพื่อนบอกดูจากหน้าเว็บเฉยๆ อ่า เพื่อนบอกว่าดูจากเว็บไซต์ของเรา อ่า ทีนี้คุณครูจะมาบอกเนาะว่าเมื่อกี้ที่หนูตอบมาเนี่ย เว็บไซต์เนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่าเพราะอะไร อ่า เดี๋ยวดูกันนะคะ เองเด็กๆก็เคยออมแล้วแหละ แต่ออมส่วนใหญ่ออมเป็นกระปุกออมสินกับธนาคาร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่ะ ทีนี้เว็บที่หนึ่งเชื่อถือได้ไหมเนี่ย เชื่อถือได้ไหมคะอ่ะเขาบอกว่าเว็บนี้มาจากอะไรคะ ธนาคารแห่งประเทศไทย เมื่อเราดูโดเมนเสร็จแล้วเราดูด้วยว่าเว็บที่ไม่หวังผลกำไรเนี่ยเขามาจาก เอ่อบริษัทไหนเป็นคนทำอ่ะธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนทำเชื่อถือได้ไหมคะลูกเชื่อถือได้ไหมได้นั่นเองเนาะอ่ะเราก็จะมีเนี่ยดูนะคะวัตถุประสงค์การออมออมฉุกเฉินออมเพื่อวัยเกษียณออมเติมฝันเติมฝันอันนี้อยากได้รถสักคันนึงเนี่ยออมไว้เพื่อซื้อรถ ออมเพื่อการลงทุนอยากจะไปเปิดร้านลงทุนให้มันได้กำไรขึ้นมานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ อ่ะอันนี้เขาก็จะมีตารางการออมต่างๆให้เนาะอ่ะอันนี้เป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อถือได้ไหมลูกเชื่อถือได้อ่ะลองย้อนกลับคุณครูลองย้อนกลับอ่ะแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ เอ่อ อ่ะอันนี้ ดอท คอม อ่ะลองดูคลิกเข้าไปเมื่อกี้คุณครูถามว่าการออมคืออะไรใช่ไหมอ่ะลองดูเว็บนี้สิ มีไหมเขาบอกไหมว่าการออมคืออะไร อ่ะเขาบอกว่าการออมเงินคือหนึ่งในวินัยทางการเงินที่ทุกคนต้องมีแต่เขาบอกไหมบอกในสิ่งที่เราอยากรู้ไหม ไม่มีแล้วมันเป็น dot อะไรลูกลองดูข้างบนซิ dot com เป็นบริษัทเอกชนห้างร้านยังเชื่อถือได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเชื่อถือได้ ห้าสิบ ห้าสิบ หนูต้องอ่านข้อมูลก่อนอันนี้เป็นเว็บที่ของการค้าเขาอยากจะให้หนูเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกกับเขาออมกับเขานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ อ่ะเด็กๆรู้แล้วดูหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบห้าเนาะสิ่งที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกคือดูอะไรคะดูอะไร ดูโดเมนใช่ไหมคะเสร็จแล้วมาดูโดเมนเสร็จเราไปตรวจสอบยังไงอีกลูก ตรวจสอบข้อมูลว่ามันถูกต้องไหมมันน่าสนใจไหมมันเขาเรียกว่ามันท่วงทันเวลาไหมเป็นข้อมูลที่เก่าไปหรือเปล่าอ่ะข้อสามเมื่อตรวจความถูกต้องแล้วตรวจสอบอะไรอีกคะ การอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลบางคนเขาอาจจะบอกว่าคนที่เขียนคนนี้อาจจะเป็นนายแพทย์ถ้าเป็นเกี่ยวกับโรคถ้าถ้านายแพทย์เขียนเนี่ยหนูเชื่อถือได้ไหมได้นั่นเองนะคะอ่ะต่อมานำเนื้อหาของข้อมูลที่สืบค้นได้มาเปรียบเทียบกันอย่างเมื่อกี้ครูเปรียบเทียบสองเว็บใช่ไหมหนูอย่าทำงานด้วยเว็บไซต์เดียวหนูจะต้องเปิดเข้าไปหลายๆเว็บแล้วเอามาเปรียบเทียบกันว่าจะเอาข้อมูลจากที่ไหนนั่นเองนะคะอันสุดท้ายก็คือนำเสนอข้อมูลที่หนูได้มาเรียบร้อยเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นคำของตัวเองไม่ใช่ลอกอินเทอร์เน็ตมาทั้งหมดเลย ถ้าลอกมาทั้งหมดเนี่ยหนูเอาข้อมูลเข้ามาทั้งหมดเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์แต่ถ้าหนูเอาเว็บนั้นมาหนึ่งบรรทัดแล้วมาปรับแต่งเป็นคำของเราเนี่ยมันจะไม่โดนเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือแหล่งที่เราจะพิจารณาอ่ะทีนี้ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเปิดอันนี้ให้ดู อ่ะเด็กๆดูนะคะเว็บที่หนึ่งครูให้ดูเว็บที่หนึ่งอ่ะเด็กๆดูอ่ะดูพิจารณาเดี๋ยวคุณครูถาม อ่ะอันนี้เว็บที่หนึ่ง ต้องดูอะไรก่อนบอกครูหน่อย ดูโดเมน dot อะไรลองดูซิลองดูซิ เออแล้วเนื้อหาเป็นไง ใช่ที่เราต้องการไหม เออเชื่อถือได้ไหมไม่รู้อ่ะอันนี้เว็บที่หนึ่งที่สองลองดูเว็บที่สอง อ่ะดูเว็บที่สอง dot อะไรลูก
O R
อ่าข้อมูลข้อมูลได้เหมือนที่เราต้องการไหมลองอ่านดูซิ
ต้องการ
อ่านดูซิได้ข้อมูลเหมือนที่เราต้องการไหมอ่านดูซิ อ่าเป็นเป็นหน่วยงานอะไรนะหนูลองดูก่อนนะดูในหนังสือตัวเองซิแล้วลองเปรียบเทียบกันดู อ่าลองดูก่อน อ่ะ ดูยังดูยังอ่ะทีนี้คุณครูถามเมื่อกี้เว็บที่หนึ่งอันนี้เว็บที่สอง หนูคิดว่าเว็บไซต์ไหนน่าเชื่อถือกว่ากันระหว่างเว็บหนึ่งกับเว็บที่สอง
เว็บที่สอง
เว็บที่ไหนคะเว็บที่สองเพราะอะไรลูกไหนใครตอบได้ว่าเพราะอะไร
เพราะว่า
อ่ะใครตอบได้ครูเอาไมค์ไปให้อ่ะเพราะอะไรลูกอ่ะเขาดูจากอะไรบ้างทำไมหนูเชื่อถือเว็บที่สองลูกอ่ะบอกหน่อย
ดูจากโดเมนค่ะ
อ่ะโดเมนมันเป็นยังไงลูก
โดเมนเป็น เว็บไซต์ที่ไม่หวังผลกำไร
อ่ะไม่หวังผลกำไรแล้วดูจากอะไรอีกลูก
เนื้อหาค่ะ
อ่ะเนื้อหามีอะไรไหม
แล้วก็ชื่อหน้าข้างหน้า
ชื่ออะไร
ธนาคารแห่งประเทศ
อ่าเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว อ่ะ แล้วแล้วใคร ตอบให้ได้บ้างว่าทำไมคุณครูถึงเราถึงไม่เชื่อเว็บไซต์ที่หนึ่งใครตอบได้บ้าง มีไหมมีไหมใครตอบได้มีอ่ะมีเพื่อนตอบได้ อ่ะดูจากอะไรแล้วทำไมถึงไม่อยากจะเชื่อถือร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ดูจากโดเมน
อ่ะดูจากโดเมนโดเมนเป็นอะไรคะ
ดอทคอม ครับ
อ่า ดอท คอม เชื่อถือได้ไหม อ่ะยังห้าสิบห้าสิบแต่เนื้อหาเป็นยังไงลูก
เนื้อหาแบบที่เราพยายาม
อ่าเนื้อหายังไม่ตรงกับความต้องการของเรานั่นเองปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะเว็บไซต์ อ่ะ เด็กๆสามารถแยกออกแล้วเนาะว่าเว็บไหนน่าเชื่อถือกับไม่น่าเชื่อถือนั่นเองอ่ะทีนี้ ทีนี้นะเดี๋ยวคุณครู อ่ะจะลองให้หนูนะ อ่ะหนูลองค้นหาข้อมูลการออมเงินอีกรอบนึงลูกแล้วหนูลองดูซิเว็บไซต์ที่เมื่อกี้หนูดูอ่ะมันเชื่อถือได้ไหมลองดูซิ อ่ะลองดูซิลองดูซิอ่ะว่ามันเป็นดอทอะไร อ่ะให้หนูเล็งเป้าไว้ว่าหนูจะเชื่อถือเว็บไซต์ไหนเดี๋ยวคุณครูจะถามมันมีจะขึ้นมาตั้งเป็นสิบเว็บไซต์แต่ไม่เอาเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะเอาเว็บไซต์อื่นลองดูซิว่าเราจะเชื่อถือเว็บไซต์ไหนได้อีกมีใครหาเจอแล้วบ้าง การออม ออ่างลูกออมออ่างเงิน อ่าเราลองเลื่อนดูอ่ะ อ่ามีใครได้เว็บที่น่าเชื่อถือมากนอกเหนือจากธนาคารแห่งประเทศไทยไหม มีไหม อ่ายังไม่เจอเลยเพื่อนบอกเพื่อนบอกยังไม่เจอเลยอ่าลองดูซิมีเว็บไหนอีกลอง ใครได้แล้วยกมือได้เลย คำถามของครูมีแค่ว่าการออมเงินคืออะไรใช่ไหมคะการออมเงินคืออะไรมีเว็บไหนที่น่าเชื่อถือบ้างไหม มีไหมมีไหม มีไหม มีไหม ใครหาได้แล้วยกมือ อ่าเพื่อนคนหนึ่งอีกแล้วหาได้ อ่ะไหนลองอันนี้ซิเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ dot อะไรไม่รู้อ่ะ
O R G ค่ะ
อ่ะเพื่อนบอก dot org ตรงไหนลูก อันนี้มัน dot อะไรลูก dot com นะคะอ่าเพื่อนยังเป็น dot com อยู่เนาะลองลองดูอีกทีนึงลองดูอีกทีอาจจะตื่นเต้น ได้ไหมได้ไหม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะแข่งค้นหาข้อมูลนะทุกคนอยู่ที่หน้า Google อยู่หน้า Google นะอยู่หน้า Google อยู่หน้า Google เออค้นหาข้อมูลอยู่หน้า Google แล้วฟังคำถามคุณครูให้ดีฟังคำถามให้ดีนะ เด็กๆจำโรงกระสาบได้ไหมแต่เราเรียนคลิปที่แล้วอ่ะ ที่เงินออกมาได้จากไหน จำได้ไหมคะเงินมาจากไหนโรงกระสาบก็คือที่ผลิตอะไรคะผลิตเงินนั่นเองคุณครูถามว่าคุณครูอยากรู้ว่าประเทศฟังให้จบก่อนลูกประเทศไทยของเราเริ่มมีเหรียญกระสาบใช้ครั้งแรกเมื่อพศใดอ่าไม่รู้แหละจะพิมพ์ยังไงคำค้นยังไงลองสิใครได้เรายกมือเลย ประเทศไทยของเราเริ่มมีเหรียญกระสาบใช้ครั้งแรกเมื่อพศใด เออเหรียญกระสาบก็คือเหรียญเหรียญบาทเหรียญสองสลึงที่เราใช้นั่นเองนะคะว่ามันมีเริ่มผลิตตั้งแต่พศใด เอาแล้วเร็วเร็วเร็วใครได้ยกมือเลยนะคะ ชิงแชมป์ชิงแชมป์โลกเร็วฮึบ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 เดี๋ยวสิเราจะคอมค้นว่าอะไรถึงจะได้คำตอบที่เร็วที่สุด เหรียญกระสาบ อ่าพศใดลูก
พศสองพันสี่ร้อยสาม
อ่าถูกต้องพศสองพันสี่ร้อยสามมารับรางวัลไปหนึ่งรางวัลนะไม่ได้หน่อยเออ อ่ะ เด็กๆดูนะคะบางคนก็ค้นหาได้แล้วเหรียญเหรียญของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึงเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อรัชกาลที่สี่ ย้อนไปหกรัชกาลเลยใช่ไหมคะเขาเริ่มผลิตเป็นครั้งแรกนั่นเองก็คือโรงกระสาบที่มาผลิตเงินนั่นเองเนาะแต่เมื่อก่อนเขาใช้เป็นเหรียญเหรียญเนาะไม่ได้ใช้เป็นแบงค์แบบนี้โอเคนะอ่า ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง เด็กๆรู้ไหมว่าตอนนี้จังหวัดอะไรที่น้ำท่วมบอกก่อน
สงขลาครับสงขลา
จังหวัดอะไร
สงขลา
สงขลาคุณครูอยากรู้ว่า จังหวัดสงขลามีกี่อำเภอ
สี่
ไม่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 อย่าเดาอย่าเดาพี่พิมพ์หาเร็วจังหวัดสงขลามีกี่อำเภอ
ที่หกอำเภอครับ
อ่ะถูกต้องแบบมารับรางวัลผมให้เพื่อนหน่อยเออ อ่ะเพื่อนบอกว่าฉันยังไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปเลยฟังเด็กๆคุณครูจะบอกว่าจังหวัดสงขลาจังหวัดตราดมีกี่อำเภอมีใครรู้บ้าง กี่อำเภอคะ จังหวัดตราดมีกี่อำเภอ ลองดูสิตอนนี้อันนี้ไม่ไม่เอารางวัลที่อ่ะเจ็ดอำเภอฟังหนูว่าจังหวัดตราดใหญ่ไหมลูก
ได้
แต่ตอนนี้จังหวัดสงขลามีถึงสิบหกอำเภอแต่น้ำท่วมหมดทุกอำเภอน้ำท่วมมิดหลังคาบ้านหมดเลย น่ากลัวไหมลูก น่ากลัวมากเลยนะเกิดจากภาวะโลกร้อนเราทิ้งขยะเราเผาขยะต่างๆเนี่ย เออตอนนี้ผู้เสียชีวิตน่าจะมากมากพอสมควรเลยนะอ่าอันนี้เป็นเหตุเหตุการณ์บ้านเมืองของเราว่าสงขลามีถึงสิบหกอำเภอแสดงว่าจังหวัดสงขลาเป็นไงใหญ่ไหมลูกใหญ่มากแต่จังหวัดตราดเรามีแค่กี่อำเภอเจ็ดอำเภออ่ะคำถามข้อต่อไปตั้งสติตั้งสติ จังหวัดใดมีพื้นที่น้อยที่สุด จังหวัดใดมีพื้นที่น้อยที่สุด เพื่อนรู้แล้ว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 อ่ะจังหวัดอะไรครับ
สมุทรสงขลาครับ
ฮะ จังหวัดอะไร
สมุทรสงครามครับ
อ่าสมุทรสงครามมีเนื้อที่อยู่แค่ สี่ร้อยสิบหก ตารางกิโลเมตรเฮ้ยจังหวัดได้จังหวัดใหม่เอามาเอาไปหนึ่งอันนะผมให้เพื่อนหน่อย อ่าเพื่อนบอกว่ายังไม่ทันจะพิมพ์เลยยังไม่ทันจะพิมพ์เลยเอามาใหม่จูนจูนจูน อ่าช่วยกันนะคะช่วยกันสองคนช่วยกัน ย่อความก่อนนะอย่าลอกอย่างเดียวดูด้วย อ่าสิ่งที่ครูจะบอกนะคะดูด้วยนะคะว่าเว็บไซต์มันเชื่อถือได้ไหมไม่ใช่หนูไปถึงหนูไปลอกเลยนะลูกหนูเอามาจากเว็บไหน หนูเขียนชื่อเว็บไซต์ลงไปให้หมดด้วยนะลูก จดถึงแค่ .th ใครจะจดก็จดใครจะค้นหาก็ค้นหาเอาช่วยกันนะลูก เอาช่วยกันเร็ว ใครเสร็จคนแรกยกมือได้เลยนะลูก ดูด้วยนะคะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ดูด้วยเว็บไซต์น่าเชื่อถือไหม
เป็นการแบ่ง เป็นการแบ่ง
เอาเร็วช่วยกันนะ อ่าให้ได้คำตอบช่วยกันนะใครจะบันทึกใครจะเขียนช่วยกันนะคะช่วยกัน อ่าแต่ไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดัง เอาลองดูซิ เมื่อกี้เพื่อนก็ตอบไปแล้วด้วยซ้ำ เพื่อนตอบไปแล้วด้วยซ้ำ อ่า ส่วนใหญ่ทุกกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มีใครอยากออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังบ้างยกมือซิ อ่ะยกมือเลยใครอยากมามาได้เลยลูกกลุ่มไหนกลุ่มไหนมาสองคนเลยมาอ่ะกลุ่มสุทธิพงษ์ใช่ไหมอ่ะสุทธิพงษ์ออกมาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วมาสองคนเลย มาสองคนเลย ช่วยช่วยเหลือกันนะอ่านำเสนอหนูก็ อ่านหัวข้อ แล้วก็อ่านคำตอบของตัวเองเนาะ
การออมแบบเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง
ฟังเพื่อนนะจ๊ะ
เก็บ เก็บสะสมไว้สำหรับวัตถุประสงค์ประสงค์ต่างๆ เช่น เพื่อไว้ใช้ในอนาคต เผื่อเวลาฉุกเฉิน เพื่อใช้ในสิ่งที่อยากได้หรืออยากทำ วิธีการออมเงิน ซื้อหุ้นซื้อทอง
ดังๆหน่อยครับ
ซื้อคอนโด แล้วให้คนอื่นเช่าต่อฝากเงินที่ธนาคาร แหล่งที่มาของมูลข้อมูลเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 จุด บี โอ ที จุด โอ อาร์ ที เอช
อ่ะ dot อะไร dot th นั่นเอง อ่ะ เพื่อนบอกว่าการออมเงินเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่อทำวัตถุประสงค์ต่างๆในอนาคตต่อไป วิธีการออมของเพื่อนก็คือซื้อหุ้น ซื้อหุ้น ซื้อทอง ซื้อคอนโดแล้วให้คนอื่นเช่า ฝากเงินกับธนาคารโคตรเจ๋งเลย แหล่งที่มาคือ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ แปะกันไป คนละอัน อ่ะ ไป อ่ะ กลุ่มต่อมา กลุ่มต่อมา อ่ะ กลุ่มนี้มา อ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขอสักสามกลุ่ม ขอสักสามกลุ่ม อ่ะ เสียงดังๆ ดังๆ
การออมเงินหมาย
ดังๆ
การออมเงิน หมายถึง แบ่งเงินส่วนหนึ่งจากรายได้เก็บสะสมไว้เพื่อใช้จ่ายในอนาคต วิธีการออมเงิน
ดังๆลูก
หนึ่ง ลงทุนซื้อหุ้น สอง ซื้อทอง
ซื้อทองซื้อหุ้นดังๆค่ะ
สาม ซื้อคอนโด สี่ ฝากธนาคาร ห้า